ครับ กัดแล้วครับ ดูครับ เปลี่ยนจุดตีได้เรื่องเลยครับผม สักครู่ครับ ครับก็สวัสดีครับพี่ๆนะ วันนี้ก็ มาออกมาเทส เหยื่อครับเป็นเหยื่อกบยางนะครับผม ก็มาถึงหมายแล้วเป็นหมายเก่านะครับที่เคยตีใน EP ก่อน ก็จะเป็น เทสก็จะเป็นกบยางนะครับ เป็นกบยางของน้าแจ็คนะครับ กบยางjackzoครับ ก็ เต็มปากเลยครับผม ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ นี่ก็ไซส์ปลาเค็มนะครับ รู้เรื่องเลยครับผม สุดยอดมากครับผมกบยางjackzo ต่อครับผม กบยางjackzoสีเขียว กัดครับ อยู่ครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับผม สักครู่ครับ ครับ ก็ตัวที่สอง ไซส์แหวนไซส์ปลาเค็มครับ กัดกบยางjackzoครับสีเขียว ตัว เท่าเหยื่อครับ <laughs> ก็ยังกัดติดครับผม สุดยอดมากครับผมกบยางjackzo โอ้ยตัวนี้เสียดายมากเลยครับไม่ได้กดถ่าย ตัวใหญ่เลยครับผม ช่อน เสียดายจริงๆเลย ดันโลได้ตัวนี้ ยังคงใช้เป็นกบยางครับ ของกบยางนะjackzoนะครับ กบยางjackzoสีเขียว เต็มปากเลยครับ โอ้ยเสียดายมากเลยตัวนี้ ใหญ่มากเลย ดันโลแน่นอน พลาดช็อต เสียดายมากเลยครับผม แต่ก็ถือว่าโอเคครับ สุดยอดมากกบยางjackzoโอ้ย โอ้โหเหยื่อตกกัดครับ แก้สายฟู่อยู่ โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห ตีไปถูกจุดพอดีเลยครับตัวนี้ ใหญ่ครับ โอ้โห อะไรเนี่ย ฟุกมากเลยตัวนี้ สักครู่ครับผม ครับ สายใหญ่ๆอีกแล้วครับผม ตัวนี้ก็ไม่ตั้งใจที่จะ ลากมานะครับพอดีตีไปแล้วฟู่ตีลงไปตกตรงที่ปลาอยู่พอดี กัดเลยครับลากเหยื่อกลับมา กู้สายคืน กบยางjackzoครับสีเขียว ทำงานอีกแล้วครับผม สุดยอดมากครับผมกบยางjackzo ลุยกันต่อครับ กัดครับ อยู่ครับ โอ้ยมุด ยังได้ครับ หญ้า โอ้ใสสวยเลยครับ ใสสวยอีกแล้ว สักครู่ครับ ครับ อีกตัวครับผม ใส่ ไม่อ้วนเท่าไหร่ครับตัวนี้ก็โอเคครับใช้ได้ ตัวที่5แล้วครับตัวนี้ ส่ง เนียนๆ เข้าไปอยู่ ลงคอ เกือบทะลุตูดเลยครับผม กบยางjackzoสีเขียว สุดยอดมากครับผม ลุยกันต่อครับ กบยางjackzo กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ ดูครับ ไม้เดียวเลยครับ ไม้เดียวเลยตัวนี้ ใสสวยอีกแล้วครับผม ใหญ่ครับใหญ่ ดันโลได้สักครู่ครับ ครับ ใสอ้วนเลยครับผม นี่ก็ ตัวที่6แล้วครับ กัดเหมือนเดิมครับ กบยางjackzoสีเขียว รู้เรื่องเลยครับผม เต็มปากเต็มคำครับตัวนี้ไม้เดียว หมายก็จะเป็นหมายที่มัน บ่อทรายนะครับ ที่2 วันเมื่อกี้น้ำมันเอ่อท่วมขึ้นมาแล้ว ส่งสัตว์ป่าขึ้นจะดันจะขึ้นมากับน้ำนะครับ ถ้ามาตอนเช้าๆนี้ขนาดว่า สายแล้วครับ ประมาณเกือบเที่ยงได้แล้วยังกัดดีขนาดนี้ถ้าเช้าๆนี้ สุดยอดมากครับผมกบยางjackzo กัดครับ สวยแล้วครับผม ใสสวยดัดโลอีกแล้วครับตัวนี้ สักครู่ครับ ครับ สายอ้วนอีกแล้วครับผม นี่ก็เป็น ตัวที่7แล้วครับ ก็ยังใช้กบ ยางjackzoสีเขียวเหมือนเดิมครับผม สุดยอดมากครับผม